รายงานผลการรับสมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด และนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดแม่ฮ่องสอน ตามที่ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำองค์การบริหารส่วนจังหวัดแม่ฮ่องสอน ได้ประกาศให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด และนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดแม่ฮ่องสอน โดยกำหนดให้มีการเลือกตั้งในวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และรับสมัครรับเลือกตั้งระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั้น ศูนย์ประสานงานการเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด และนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดแม่ฮ่องสอน ขอรายงานผลการรับสมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด และนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดแม่ฮ่องสอน ระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีผู้สมัครรับเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดแม่ฮ่องสอน สอง ราย มีผู้สมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดแม่ฮ่องสอน รวมจำนวนทั้งสิ้น ห้าสิบเจ็ด ราย ดังนี้
Audio Jungle. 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 Audio Jungle.
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
ทั้งนี้ท่านสามารถติดตามประกาศบัญชีรายชื่อผู้สมัครอย่างเป็นทางการได้อีกครั้งในวันที่ สาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ประสานงานการเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด และนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดแม่ฮ่องสอน ศาลาประชาคมองค์การบริหารส่วนจังหวัดแม่ฮ่องสอน ถนนคุลุมประภาส ตำบลจองคำ อำเภอเมือง จังหวัดแม่ฮ่องสอน โทรศัพท์หมายเลข ศูนย์ ห้า สาม หก หนึ่ง สาม ศูนย์ สี่ หนึ่ง และ ศูนย์ ห้า สาม หก หนึ่ง สาม ศูนย์ สี่ สอง